เจ้า ธนาคมเสาแบน น้อมกราบคุณพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา กราบคุณพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า กราบคุณพระธรรม กราบคุณพระสงฆ์ กราบคุณบิดามารดา กราบคุณครูบาอาจารย์ กราบเทพเทวาพรหม กราบเจ้ากรรมนายเวรหรือผู้คุมกฎแห่งกรรม กราบพี่วัน วันนี้กระผมจะมาเล่าประวัติของพระคาถาเงินล้านตอนที่3นะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วเรื่องของการพิมพ์ พระคาถาเงินล้าน ต่อไปนี้เลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นไปพิมพ์แจก และทำให้ ด้วยความเคารพ ฉันไม่ยืนยันว่าคนที่ไม่เคารพฉันจะมีผล จำให้ดีนะ จึงขอให้ทุกคน ถ้าได้รับคาถานี้ ให้ตั้งใจปฏิบัติด้วยความจริงใจ ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า ต่อไปนี้ก็อ่าน คาถาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานให้ และให้ทุกคนตั้งใจนึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คิดว่าคาถาทั้งหมดนี้ จงปรากฏอยู่ในจิต ของเรา ลาภผลต่างๆให้ ปรากฏแก่เราตามที่องค์ ทรงต้องการนะ นึกถึงท่านนะ สัมปจิตฉามิ คาถาสนองกลับ นาสังสีโม คาถาพระพุทธกัสสปะ บทแรก ธัมมาจะมหาเทวา สเพยขาปรายันติ อันนี้ตัดอุปสรรคที่จะมาขัดขวางลาภ แต่เขามาบอกว่า มีผลแน่นอน คือว่าแกจะไม่ยอมให้ลูกแกจนพูดง่ายๆก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าทรงยืนยันบอกว่าให้หมด บทที่สอง ธัมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม คาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนของท่าน บทที่สาม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม บทนี้เป็นคาถาปลุกพระวัดพนัญเชิง ลาภไม่ขาดสาย บทที่สี่ มิเตพาหุหาติ เป็นคาถาเงินล้าน พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม เป็นคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า บทที่6สัมปติฉามิ บทนี้เป็นบทเร่งลาภบทสุดท้าย บทที่7เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ พระปัจเจกพุทธเจ้ามาบอกหลวงพ่อเมื่อ เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2533 เป็นภาษาโบราณ แต่เทียบกับภาษาไทยอ่านได้อย่างนี้ เป็นคาถามหาลาภมีผลยิ่งใหญ่มาก ทั้งหมดนี้ต้องสวดเป็นบทเดียวกัน บูชาเรื่อยๆไป การบูชาถ้าบูชา เฉยๆมันสามารถเป็นเบี้ยต่อไส้ได้ อย่าลืมนะ เวลาสวดมนต์แล้วให้สวด คาถานี้9จบ เท่าเดิมนะ และเวลาภาวนา นอนภาวนาก็ได้ว่าเรื่อยๆไปจนกระทั่งหลับไปเลย ตื่นขึ้นมาก็มาทำกรรมฐานต่อก็ได้ ทำใจให้สบายสบายนะ บางทีเผลอๆฉันก็ต้องว่าของฉันเรื่อยๆไป คาถาเงินล้านนี่ท่านมาให้เมื่อปี ฝังลูกนิมิต ปีพ.ศ. 2520 ท่านบอกว่างานข้างหน้าจะหนักมาก หลังจากนี้เป็นต้นไป เงินที่จะใช้มากกว่าสมัยที่สร้างโบสถ์ อย่าลืมนะ เวลาว่างๆนั่งนึกก็ได้ เดินไปก็ได้ ไม่ห้ามเลยนะ ให้มันติดอยู่ อย่างนั้นให้ถือว่าเป็นกรรมฐานไปในตัวเสร็จ เพราะคาถาที่พระพุทธเจ้าบอกทุกบท ก่อนจะทำต้องนึกถึงท่าน ถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ประวัติพระคาถาเงินล้าน ตอนนี้ก็ครบทั้ง3ตอนแล้วนะครับ ขอจบประวัติพระคาถาเงินล้านไว้เพียงเท่านี้ก่อน สาธยายธรรมในครั้งนี้ ถ้ากระผม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ บุญครั้งนี้ถวายต่อสมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรม คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ เทพเทวาพรหมทั้งหมด และขอให้บุญนี้ แผ่ไปถึงทุกคนของสมาชิกบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า และผู้ฟังทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ